สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของ RMUTP Update ค่ะกลับมาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของมทรพระนครกันนะคะว่าในช่วงนี้มีเรื่องราวข่าวสารอะไรที่น่าสนใจที่เรารวบรวมนำมาฝากคุณผู้ฟังกันบ้างคุณผู้ฟังอยู่กับฝนนันทนาศรีมาค่ะพบกันผ่านทางสามช่องทางในการติดตามรับฟังนะคะเว็บไซต์ที่ onlive dot r m u t p dot a c dot t h Facebook แล้วก็ YouTube นะคะเข้าไปค้นหากันได้ที่ RMUTP Live ค่ะซึ่งทั้งสามช่องทางนี้ก็จะมีการอัปโหลดนะคะรายการต่างๆของสถานีวิทยุออนไลน์ของมทรพระนครให้ได้ติดตามรับฟังกันในทั้งสามช่องทางนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเช่นเคยเลยข่าวสารที่เรานำมาฝากกันนะคะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเช่นเดียวกันข่าวแรกค่ะมากันที่ทางด้านของการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมปอมทครั้งที่ แปดทับสองห้าหกห้า ค่ะซึ่งทางมทรพระนครของเรานะคะก็เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กสิเดชสุทธิวณิชค่ะรองอธิการบดีฝ่ายบริหารกิจการสภามหาวิทยาลัยมทรพระนครนะคะได้เป็นประธานเปิดการประชุมประธานสภาอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยหรือว่าปอมทค่ะสมัยสามัญครั้งที่แปดนะคะซึ่งก็จัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาที่ห้องประชุมมงคลอาภาชั้นสองอาคารมงคลอาภาคณะบริหารธุรกิจมทรพระนครศูนย์พาณิชยการพระนครค่ะแล้วก็ผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยโดยมีศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัมพรธำรงรักษ์กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิมทรพระนครเข้าร่วมการประชุมดังกล่าวด้วยค่ะสำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาแล้วก็เสริมสร้างศักยภาพความรู้ความเข้าใจทั้งในการทำงานของกรรมการสภาคณาจารย์แล้วก็ข้าราชการด้วยตลอดจนเป็นการสร้างกิจกรรมการมีสัมพันธไมตรีต่อกันในกลุ่มนะคะสภาอาจารย์สภาคณาจารย์สภาพนักงานสภาคณาจารย์และข้าราชการสภาคณาจารย์และพนักงานสภาอาจารย์และบุคลากรจำนวนแปดสิบท่านด้วยกันค่ะซึ่งก็มาจากสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาจำนวนยี่สิบแปดแห่งทั่วประเทศเลยนะคะประกอบไปด้วยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะมทรอีสานมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มหาวิทยาลัยมหาสารคามมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมหาวิทยาลัยนครพนมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากรมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มทร กรุงเทพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง มทร ธัญบุรี มทร พระนครค่ะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยบูรพา สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ และมหาวิทยาลัยขอนแก่นเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ซึ่งทางมทรพระนครของเรานะคะก็เป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมของครั้งนี้นั่นเองค่ะ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ มากันที่การจัดประชุมวิชาการระดับชาติ ด้านวิทยาศาสตร์ครั้งที่ห้าค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้นในหัวข้อ นวัตกรรมสร้างสรรค์กับการเป็นผู้ประกอบการค่ะ โดยคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมทรพระนครค่ะ ได้มีการจัดโครงการสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ และการประชุมวิชาการระดับชาติด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมครั้งที่ห้านะคะ จัดขึ้นภายใต้หัวข้อ เทคโนโลยีและนวัตกรรมสร้างสรรค์ กับการเป็นผู้ประกอบการค่ะ ซึ่งก็จัดขึ้นที่บริเวณชั้นห้า คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มทรพระนคร ศูนย์พระนครเหนือค่ะ โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐโชติ รักไทยเจริญชีพ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ และพัฒนาคณาจารย์ มทรพระนคร เป็นประธานในการเปิดงานค่ะ แล้วก็มีการบรรยายนะคะในหัวข้อการเพิ่มมูลค่ามันสำปะหลัง เป็นผลิตภัณฑ์ทรายแมว โดยดอกเตอร์ลัญจกร อมรกิจบำรุง ผู้ก่อตั้งบริษัท Renew Innovation จำกัด เป็นวิทยากรในการถ่ายทอดให้ความรู้ค่ะ ซึ่งนอกจากการถ่ายทอดให้ความรู้แล้วนะคะ ในงานนี้ก็ยังมีกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงบูธ นิทรรศการต่างๆนะคะ อาทิเช่น นิทรรศการสิ่งประดิษฐ์ ผลงานด้านการวิจัยจาก สี่ สาขาวิชาค่ะ รวมถึงมีการนำเสนอผลงานวิจัยภาคบรรยาย ภาคโปสเตอร์นะคะ จำนวน ห้าสิบสาม เรื่องด้วยกัน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านของวิทยาศาสตร์ ให้กับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ประชาชนทั่วไป ให้ได้มีเวทีในการนำเสนอผลงานนะคะ เปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนผลงานของข้อมูลต่างๆของการวิจัยนะคะ เป็นการสร้างทัศนคติที่ดีทางด้านวิทยาศาสตร์ แล้วก็ยังจะเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาได้ใช้องค์ความรู้ด้านของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและก็การพัฒนาประเทศต่อไปด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่ทางด้านของกรรมการสภาผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ได้มีการแนะแนวทางในการจัดทำแผนพัฒนามทรพระนคร ฉบับที่ สิบสาม ค่ะ คุณสุรางคนางวายุภาพค่ะ กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ มทรพระนคร ได้เป็นประธานในการประชุมโฟกัสกรุ๊ปค่ะ ณ ห้องประชุมระพีพัฒน์ชั้นสาม สำนักงานอธิการบดี มทรพระนครศูนย์เทเวศ โดยมีดรณัฐพลประดิษฐ์ผลเลิศ กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิ มทรพระนคร พร้อมด้วยผู้บริหาร แล้วก็บุคลากรจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้เข้าร่วมปรึกษาหารือ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกันค่ะ ซึ่งคุณสุรางคณาวายุภาพนะคะ และดรณัฐพลประดิษฐ์ผลเลิศนะคะ ก็ได้ให้ข้อเสนอแนะข้อมูลที่ได้จากการระดมสมอง ที่ได้ดำเนินการผ่านมาแล้วทั้งสามกิจกรรมด้วยกันค่ะ รวมทั้งเสนอแนะข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการจัดทำแผนพัฒนามทรพระนคร ฉบับที่สิบสามนะคะ เพื่อที่จะยกระดับนะคะสู่การเป็นมหาวิทยาลัยในสังคมเมืองสมัยใหม่ที่สมบูรณ์แบบต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ ทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ มากันที่การอบรมติดอาวุธผู้ประกอบการหน้าใหม่ค่ะ มทรพระนครเราค่ะ ได้มีการจัดโครงการเสริมสร้างการเรียนรู้ทางธุรกิจ ตอนหัตถกรรมเครื่องประดับเงินสร้างอาชีพ ให้กับนักศึกษาที่มีความสนใจในด้านของเครื่องประดับอัญมณีค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอมรสิริ ดิษฐ์สอนนะคะ รองอธิการบดีฝ่ายการเงินและการคลัง เป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ค่ะ ก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้นะคะ ทักษะและก็ประสบการณ์ทางธุรกิจ ที่จะนำไปสู่การเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ โดยได้รับเกียรติจากคุณจุธาทิพย์ ยองสวรรค์พันธ์นะคะ เจ้าของธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับ มาเป็นวิทยากรอบรมในหัวข้อการออกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องประดับเงิน ซึ่งก็มีการให้ความรู้เบื้องต้นนะคะในการถักเชือก การเลือกหินหรือว่าลูกปัดที่จะมาร้อยให้เป็นสร้อย การวัดขนาดข้อมือ รวมไปถึงเทคนิคต่างๆในการสังเกตวัตถุดิบให้มีคุณภาพ ซึ่งก็จัดขึ้นที่ห้องประชุมเฟืองเหนือ อาคารอเนกประสงค์มทรพระนคร ศูนย์พระนครเหนือค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมต่างๆนะคะที่เกิดขึ้นในมทรพระนครเรา ที่ฝนก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังข่าวสารแบบนี้กันเป็นประจำเลยนะคะ ผ่านทาง สาม ช่องทางในการติดตามรับฟังเราค่ะ ที่เว็บไซต์ ออนไลน์ ดอท RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช รับฟังผ่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ โดยใช้คำค้นว่า RMUTP Live ก็สามารถติดตามรับฟังความเคลื่อนไหวของทางมทรพระนครของเราได้ผ่านทั้ง สาม ช่องทางนี้เลยค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วนะคะ พบเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ